Techsauce, sparking innovative thoughts. In-depth executive insight from leading companies on how to manage challenges of a rapidly changing world. This is Exec Insight.
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับอรนุช เลิศสุวรรณกิจ หรือมิหมีในรายการ Techsauce Podcast นะคะโควิด -19 ส่งผลกระทบกับหลายภาคธุรกิจค่ะ ไม่เว้นแม้แต่ธุรกิจประกันชีวิตด้วยเช่นกัน ในขณะที่ตัวแทนขายประกันเองเนี่ยก็ต้องปรับตัวในสถานการณ์วิกฤตครั้งนี้นะคะ และเราจะได้เห็นนวัตกรรมอะไรใหม่ๆในด้านประกันชีวิตหลังจากนี้บ้าง มาร่วมหาคำตอบกับคุณสาระ ล่ำซำ กรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนกันค่ะ ในอนาคตเราไม่รู้จะมี pandemic เนาะโรคระบาดอีกทีเมื่อไหร่ ในเชิงของธุรกิจประกันเนี่ยเราเตรียมความพร้อมอย่างไรเพื่อให้พร้อมรับกับเนี่ย crisis ในเชิงของเรื่องของ pandemic เรื่องของโรคระบาดที่มันน่าจะเกิดขึ้นบ้างค่ะ
แต่จริงๆ pandemic เนี่ยเป็นหนึ่งใน risk management ที่คุยกันเยอะมากในแง่ของบริษัทประกัน แล้วก็เอ๊ะ เราจะบริหาร manage เรื่องของ pandemic ได้ยังไงใช่ไหมฮะซึ่งแบบทุกๆ100 ปีหรืออะไรพวกนี้แล้วยังจำได้เรื่องของไอ้ตัว Mexican flu หรืออะไรพวกนี้ ทุกปีเนี่ยคุยกันเรื่องนี้ตลอดเวลา แล้วก็บอกว่างั้นเราต้องทำเรื่องของ reinsurer แต่เอาเข้าจริงเนี่ยเอาไม่ไหวทำไม่ไหว เพราะว่าแบบ คือราคามันแบบ pricing ที่จะต้องมา add ในไอ้ตัวราคานี่มันแพงแพงมากๆแล้วเราก็เลยไม่คิดว่าไอ้ pandemic มันจะเกิดนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆพอ once พอมันเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยบอกกันตรงๆเนี่ย ตกใจก็ตกใจ กลัวก็กลัว แต่ว่าในมุมหนึ่งเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิต ที่มองในมุมที่เป็นบวกแล้วกันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้เจอกับไอ้ตัว pandemic พวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ได้ proof ทันทีเลยก็คือว่าไอ้หลักการของ risk management ต่างๆ เรื่องของไอ้ตัว BCP BCM Business Continuity Business Management อะไรพวกนี้นะฮะ plan ต่างๆเนี่ยนะ มัน work บ้าง แต่มันไม่ได้ work ทั้งหมด คือแล้วผมเรียนคุณมิหมีว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่มีวันที่เวลาเราทำไอ้ตัว BCP เนี่ยแล้วเราบอกว่าโอ้โหอันนี้เป็นอะไรที่ดีที่สุด perfect ที่สุดไม่มีทาง ทุกครั้งที่เกิดเหตุอะไรก็ตามขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติเอ่ยหรือภัยทางด้านของสังคมอะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะผมมีอะไรได้ปรับแต่งตลอดเลย แล้วมันก็พิสูจให้ผมเลยว่ายังดีไม่พอยังป้องกันไม่พอนะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นอะไรที่พอ pandemic เกิดขึ้นเนี่ยผมเล่าให้คุณมิมีฟังว่าหนึ่งก็คือว่าผมอยู่ในเกมรับมากกว่าเกมรุก คือวันนั้นเป็นโหมดรับอย่างเดียวเลยว่าอ้าวโหเกิดเรื่องอย่างนี้เข้ามาแล้วเนี่ยเราจะต้อง handle ยังไงประกันไม่ได้เป็นคือในหลาย ๆ ประเทศถูกเขียนว่าเป็น essential service แต่พอในประเทศไทยเนี่ยประกันเองเนี่ยเหมือนกับว่า ไม่ได้ถูก list ไว้ธนาคารถูก list ใช่ไหมคราวนี้เราก็มองไปว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดล็อกดาวน์ไม่ให้คนออกจากบ้านเลยเหมือนบางประเทศอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย เราจะตอบโจทย์ยังไง เพราะเราเป็นเรื่องของการ service โดยตรงอย่างนี้ขึ้นมา แล้วในความเป็นจริงเนี่ยวันนี้คุยกับ Techsauce อาจจะเป็นเรื่องของความเรื่องของ tech เรื่องของอะไรพวกนี้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยไม่มีอย่างบริษัทประกันเนี่ยไม่มีทางที่ผมจะแบบ 100% work from home ไม่มีทาง เพราะว่าระบบ Data ระบบไอ้ตัว System หลาย ๆ อย่างเนี่ยยังไงมันต้องอาศัยคนเข้ามา run ใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันวิธีการพิจารณารับประกันเอ่ยเคสเข้ามาอะไรต่าง ๆ เนี่ยนะครับ ถึงแม้เราจะพูดว่าเรามีเรื่องของตัวบอทเราใส่เรื่องของ rule base เข้าไป แต่นะแล้วเราบอกว่าเรากำลังทำ AI อะไรพวกนี้แต่ในความเป็นจริง AI ก็เรียนไม่ทัน ในวิธีการที่ว่าการ handle case อย่างนี้คนอย่างนี้เป็นยังไงอะไรพวกนี้ยังไงก็ต้องใช้คน เพราะฉะนั้นพอเอาจริงเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็กลับมาในเรื่องของไอ้ตัว BCP plan ของเราว่า เราต้องมีคน stand by อยู่ที่นี่นะ เราจะต้องเป็นเท่าไหร่ ผมเนี่ย work from home อยู่ประมาณสัก 70%
ตอนนี้ก็ยัง work from home
ตอนนี้ 50 ตอนนี้ยัง 50 ซึ่งเดี๋ยวเล่าให้คุณมิมีฟังว่าทำไมผมยังปล่อยให้ work from home 50 อยู่นี่นะฮะ แต่ว่าณวันนั้นเนี่ยเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยผมอยู่ในโหมดที่เรียกว่าเป็นโหมดรับอย่างเดียว คือรับโดยที่ไม่ได้สนใจโหมดของการที่ว่า จะรุกเลย เป็นโหมดที่บอกว่า panic กลัว นะฮะแนวรับนะแล้วก็ตั้งว่าเอะจะต้องจัดแบ่งทีมยังไงยังไงยังไง ตามไอ้หลักการที่เราบอกมันเนี่ยนะแต่มันเป็นของใหม่ใช่ไหมเสร็จแล้วพอเราแบ่งออกมาเป็นทีม A ทีม B ทีม C เสร็จบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าผู้บริหารเราเกิดว่าเราต้องแบ่งด้วยละแบ่งเป็นแบบเหมือนมี CEO สัก 3 คนเลยนะฮะแล้วจะทำออกมาเป็นกลุ่มออกมาเป็นอย่างเงี้ยแล้วแยกวันกันวันนี้ยังแยกอยู่เลย วันนี้ก็ยังแยกกันอยู่เลยนี่นะครับใช้เจอกันในเรื่องของไอ้ตัว tech อย่างเดียว นะฮะ แต่ว่า พอทำไปเรายังมีคำถามอีกว่าเราต้องโยกที่ไหม พอดีเรามีศูนย์การเรียนรู้อยู่ที่ราชบุรีนะเราก็บอกแล้วที่นั่นมีที่พักทั้งหมดเลย แต่เราก็บอกว่างั้นเราต้องเอาแบบอะไรที่เป็น core หลัก essential จริงๆ ของใน operation ของเราเนี่ยแล้วไปอยู่ที่นู่นแล้วก็แบ่งทีม เอาเข้าจริงพอตอนดูว่าภาครัฐจะออกมายังไง เราก็ไม่แน่ใจว่าจะมาแบบล็อกดาวน์ห้ามออกจากบ้านเลยหรือเปล่า ถ้าห้ามออกเนี่ยเราก็รู้สึกเห็นใจคนของเราเหมือนกันว่าตกลายเป็นว่าเราโยกเขาไปเนี่ย แล้วเขาต้องอยู่ที่นู่นจะนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้เขาเองเขาก็มีครอบครัวเขาคงเป็นห่วงแย่เลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยลบกระดานบอกไม่เป็นไปไม่ได้ เราต้องใช้ที่แบบ center เรา แล้วก็รวมถึงว่า center ที่ว่าเป็นเมืองหลักที่เหมือนเป็น headquarter อยู่แล้ว อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นความโชคดี ตอนที่เราบริหารจัดการมาหลายรอบเนี่ยนะครับจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยเราก็เลยแยกเหมือนกับว่ามี headquarter หลาย ๆ ที่ ที่เชียงใหม่ที่ขอนแก่น ที่หาดใหญ่ เพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่าเราเพิ่มให้เรียกว่าอำนาจของเขาเนี่ยขึ้นไปให้ได้เลย และเขาก็สามารถที่จะทำตัวเหมือนเป็น headquarter ในตัวของเขาเอง handle ในเรื่องของภาคเหนือภาคทางด้านของอีสานหรือทางใต้ได้นะและกรุงเทพก็กลางอย่างเดียวอะไรพวกนี้นะ นั่นคือหลักที่ตอนนั้นเนี่ยเราทำโดยที่ว่าเราก็บอกว่าเราจะให้คนเหลือน้อยที่สุด work from home นะฮะแล้วก็ ยกเครื่องไป แต่ในขณะเดียวกันบอกว่า risk ของการไม่ให้แบบติด ไอ้เรื่องของไอ้ตัวโควิด -19 อันนั้นก็เรื่องหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันการที่โยกออกไปเนี่ยเรามี risk อีกด้านหนึ่งที่เราต้องบริหารคือ cyber risk ใช่ไหมฮะเราบอกไอ้ตายแล้ว บอกว่าเอาคนไป Data เอยหรืออะไรเอยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เราต้องมีวิธีการ track เราต้องมีเรียกว่าเป็นไอ้ตัว bookkeeping ไอ้ keeper อยู่ตลอดเวลาเช็คอยู่ตลอดเวลาว่าทุกอย่างเราโอเคนะฮะอันนี้ก็พูดแบบตรงๆนะไม่มีว่า ในมุมหนึ่งมันก็เหมือนกับว่าเตรียมตัวมาระดับหนึ่ง แต่ไม่มีทางที่ว่าพอเจออย่าง pandemic เนี่ย มันเหมือนเป็นของใหม่อีกแล้วที่เรารู้เลยว่า ยังมีอีกหลายเปอร์เซ็นต์มากเลยที่จริง ๆ แล้วไม่ครบ วิธีการอย่างนี้ไม่ได้ทำอย่างนี้ปุ๊บไปเกิด risk ใหม่อีกด้านหนึ่งไม่ได้ อะไรพวกนี้นะครับ ก็เรียนไปปรับไปนะ
ค่ะแล้วตัวแทนประกันนะคะเราให้เขาต้องปรับตัวอย่างไรบ้างหรือว่าทักษะอะไรที่เขาควรต้องมีเพิ่มหลังจากเหตุการณ์นี้
ตอนนั้นเป็นโหมดรับ ทุกคนก็เรียกว่าแบบ ใส่หน้ากากเก็บตัวอยู่ในบ้านอะไรพวกนี้ไม่ไปไหนเลยอะไรพวกนี้ไม่เจอลูกค้าไม่อะไรทั้งนั้นใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยตัวแทนประกันไม่มีทาง แล้วเรื่องของประกันเนี่ยคุณไม่มีคงทราบว่า ประกันชีวิตเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความเชื่อใจ
ต้องเจอคน
ต้องเจอต้องเห็นหน้า ก็ข้อดีอันหนึ่งเนี่ยนะฮะระหว่างตอนช่วงที่กำลังเหตุการณ์กำลังยังเรียกว่า ยังเรียกว่ายังขึ้นอยู่เนี่ยนะฮะของการติดเชื้อเนี่ยทางตัว regulator เนี่ยนะฮะร่วมกันกับทางสมาคมประกันชีวิตไทย ก็คือภาคกำกับดูแลเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะเป็นไปไม่ได้ ถ้าอย่างนี้ตัวแทนยังไงก็ต้องขาย แล้วจริงๆแล้วถ้ามองในมุมนึงเนี่ยคนก็อยากจะมีประกันตอนนี้ ประกันชีวิตควบสุขภาพใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าคนก็ไม่อยากจะเจอ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยยอมให้เราทำเรียกว่าเป็นไอ้ตัว Digital Face to Face อันนี้เป็นคำศัพท์ของทางด้านของผู้กำกับดูแลนะฮะออกมา ซึ่งเป็นอันที่ร่วมมือกันก็คือหลักการก็คือเห็นหน้าเห็นตากัน แต่ว่าขายได้แบบเบ็ดเสร็จ ตั้งแต่การนำเสนอ การกรอกกรมตัดสินใจที่จะซื้อกรอกกรมธรรม์นะฮะ e-payment ออกเป็น e-policy e-receipt ได้ครบหมดเลย ได้โดยที่ไม่ต้องมาเจอ physical เนี่ยนะครับ โดยที่ยังเห็นหน้า นะฮะแล้วก็เป็นการที่ record ด้วยตัว เทป ทำได้2 choice เป็น voice record ด้วยเสียงนะฮะหรือว่าอีก record อีกอันนึงก็คือเป็นภาพเลยเนี่ยนะครับ หรือ อันนี้ต้องยอมรับนะฮะว่าบางที อันนี้ทำในฐานะเป็น industry ในอุตสาหกรรมเนี่ยบางทีก็อาจจะบางบริษัทอาจจะบอกว่าเฮ้ยไอ้วิธีการอัดเนี่ยมันอัดไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีทางอื่นไหมที่เหมือนกับว่าแทนที่จะให้ตัวแทนเป็นคนอัดเนี่ยมันยากมากเลยแล้วจะดึงข้อมูลได้ยังไงหรืออะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เลย ขอให้ทางบริษัท ทำได้เหมือนกันคือบริษัทโทรเข้าไปแล้วขอทำ record เป็น voice หรือไม่ก็เป็นวิดีโอคอลก็ได้ record
เพราะว่าพวก agent ก็ต้องตัวแทนขายประกันนะคะก็ต้องเพิ่มทักษะเรื่องของดิจิทัลแบบหนักมากๆ
มากๆเลยครับ ผมมองในมุมบวกคุณวิวีผมเรียนตามตรงว่าเรื่องนี้เนี่ยอย่างของเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ย ทำแพลตฟอร์มมาสำหรับให้ขายเนี่ยนะทำมาเยอะแต่ถามว่าคนใช้เยอะแค่ไหน ผมให้อยู่ประมาณสัก10กว่า 20% นี่ถือว่าเก่งมากๆเลยนะที่ผ่านมาแล้วเป็นระยะเวลาที่ นานพอสมควรในขณะเดียวกันพอโควิดเกิดขึ้นเนี่ยต้องยอมรับในความเป็นจริงว่า หลายๆเรื่องเนี่ยมันกระตุ้นให้คนต้องใช้คือไม่ใช้เขาก็อยู่ไม่ได้ แล้วคราวนี้อายุนี่เป็นตัวเลขเลยไง แต่เดิมเวลาพอบอกว่าใช้แพลตฟอร์มใช้อย่างนี้ก็จะมีข้ออธิบายให้ฟังว่าไม่ได้หรอกถนัดยังไงถนัดอย่างนี้ถนัดเจอหน้าก็ต้องเจอหน้าบอกเฮ้ยไม่ใช่แต่แพลตฟอร์มนี่เปิดเป็นวิดีโอได้นะ ก็บอกใช้ไม่เป็นตอนนี้กลายเป็นว่าอายุเป็นตัวเลข จะเป็น Gen X หรือจะเป็น Baby Boomers นี่นะไม่ได้มีข้ออ้างอีกต่อไปแล้ว แล้วผมก็ดีใจนะฮะในมุมหนึ่งก็คือว่าพอคนที่มีความรู้สึกว่า mindset เนี่ยเป็น mindset ที่เปลี่ยนเป็นเรื่องของการสู้แล้วกลับมาจากรับกลายเป็นรุกขึ้นมาเนี่ย ผมว่ามันเปลี่ยนไปเยอะตัวแทนเองก็บอกว่าเอ๊ะไม่ได้แล้ววันนี้จะต้องเรียนเพิ่มเพราะฉะนั้นกลับมาเหมือนอย่างที่พวกเราคุยกันตอนช่วงของไอ้ตัว digital disruption อะไรพวกนี้ที่บอกว่าต้อง reskill ต้อง upskill ต้อง unlearn บางเรื่องอะไรพวกนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยโควิดเนี่ยถ้ามองในมุมดีมุมแย่ก็แย่มากนะหลายเรื่องเนี่ยนะแต่มุมดีก็คือว่ามันทำให้ mindset ของคนเนี่ยเปลี่ยนเป็นการที่ว่าต้องสู้และในการสู้เหล่านี้เนี่ยก็คือว่า1ฉันต้องเรียนรู้สิ่งที่ฉันไม่เคยเรียนมาก่อนออกจากไอ้เรื่องของความเป็น comfort zone คือผมว่าไม่มีใคร comfort zone ได้อีกต่อไปเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยอย่างบริษัทประกันเนี่ยหลายๆคนมักจะมองว่า น่าจะได้อานิสงส์คนก็จะแบบแห่มาซื้อสุขภาพแต่ในความเป็นจริงเนี่ยการลงทุนบริษัทประกันมันตรึงกับการลงทุน การลงทุนนี่มันแบบเป็นอะไรที่คุณไม่มีคงเห็นภาพผมไม่เคยเห็นไอ้ตัวพันธบัตรรัฐบาล10ปีหรือที่เวลาเราตรึงเนี่ยลงไปต่ำกว่า 1% เนี่ยคิดดูอ่ะในชีวิตไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลยนะแล้วก็ตีวันนี้ดีขึ้นมานิดนึงตีกลับขึ้นมา 1.2 เงี้ย ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าเราจะไปขายพวกแบบประกันแบบ เดิมๆที่เหมือนกับว่าให้ผลตอบแทนเป็นยิวที่เรียกว่าสะสมทรัพย์มันต้องขายในสิ่งที่ใช่ก็คืออะไร แบบประกันสุขภาพ แบบประกันที่เป็นเรื่องของ protection จริงๆคือคุ้มครองชีวิตจริงๆอะไรพวกนี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยตัวแทนเองก็ต้อง up skill ตัวเอง นะฮะตรงนี้ในขณะเดียวกันตัวเองเนี่ยต้อง re skill หลายๆเรื่องวิธีการขายแบบชนิดเป็น traditional คือการเดินไปขายอะไรพวกนี้คุณทำไม่ได้อะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่ต้องใช้ไอ้พวกของตัว iPad เอยหรืออะไรเอยในวิธีเข้าถึงเนี่ยนะครับแล้วก็เบ็ดเสร็จได้จบ จริงๆอุปกรณ์พวกนี้มีอยู่แล้วนะเพียงแต่คนไม่ใช้เพราะฉะนั้นเราเห็นเลยว่า adopt เนี่ย adopt rate เนี่ยขึ้นมาเลย นะนี่เป็นข้อดี ใน นั่นคือในมุมของตัวแทน แล้ววันนี้ตัวแทนก็ยังทำอย่างนี้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้แบบคือยังไงก็ยังไม่100%นะก็ยังมีคนที่มีความรู้สึกว่า ยังต้องเป็นแบบ วิธีเดิมๆ ซึ่งผมก็เรียนตามตรงว่าอันนี้เป็น choice คือถ้าลูกค้าเขายอมให้ไปเจอ คุณก็โอเคอ่ะคุณก็ไปทำเดิมๆได้นะแต่ถ้าลูกค้าเขารู้สึกว่าเขาอยากจะซื้อแต่เขาไม่อยากจะเจอ เขาขอให้ตรงนี้คุณจะเสียโอกาสได้ยังไง ในเรื่องพวกนี้คุณก็ต้องปรับตัวตรงจุดนี้ นะซึ่งผมก็ดีใจคือผมเริ่มเห็นใน Facebook แล้วเห็นจริงๆนะครับ เห็นใน Facebook ของเพื่อนๆตัวแทนเนี่ยที่ ทั้งแบบเป็น generation หลายๆ generation เนี่ยเริ่มที่จะเรียน เริ่มที่จะมาใช้ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเริ่มทำเป็นภูมิใจ กลายเป็นว่าจริงๆในมุมบวกก็มีสำหรับการที่ว่าทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนวิธีการนะฮะออกจากเรียก comfort zone นะครับแล้วก็ผมว่าเดินตามไอ้โลกที่ มันเร็วมากๆเนี่ย
อืมค่ะ
ให้เร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วจากพฤติกรรมของคนที่เปลี่ยนแปลงไปปุ๊บแล้วเนี่ยมันมีการ collect data หรือว่าเรียนรู้พฤติกรรมของผู้บริโภคจนมันออกแบบแพ็กเกจใหม่อย่างไรหลังจากนี้บ้างอะคะ
คือจริงๆก่อนไอ้เรื่องของโควิดเนี่ยผมว่า generation ของคนไทยเนี่ยก็เปลี่ยนอยู่แล้วใช่ไหมฮะเราจะเห็นเรื่องของ Gen Y เอ่ยนะฮะหรือ Millennials เองที่เราคุยกันเยอะว่าส่วนใหญ่เขาไม่ได้รังเกียจรังชังเรื่องประกัน แต่เขาค่อนข้างจะต้องบอกว่าต้องเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เขา เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นหลักการที่ว่าเฉพาะตัวหรือ personalize มากขึ้นในเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเวลาที่เราก็ทำแต่เดิมเราจะทำแบบการตลาดแบบ segmentation เอ่ยใช่ไหมฮะดูในฐานรายได้ดูในฐานเรื่องของ lifestyle เอ่ย life stage เอ่ยอะไรพวกนี้นะครับอายุเอ่ย แต่วันนี้เราก็ทำแบบไอ้ตัว persona ทำเยอะขึ้นเรื่อยๆว่า persona อย่างนี้นะฮะที่เป็นสไตล์คนประเภทนี้จริงที่ชอบค้นหาตัวเองค้นหาความรู้ด้วยตัวเองเป็นคนที่มี self มากๆอะไรพวกนี้หรือเป็นกลุ่มที่เป็นแบบพวกตามเพื่อน นะฮะอาจจะไม่ได้สนใจในตัว detail มากแต่เชื่อว่าคนเชื่อใจคนก็จะมีอีกหลายอย่าง เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาตามหลักการที่เราเริ่มเห็นจริงๆหนึ่งก็คือว่าไปตามไอ้ survey ของวิธีการทำเรื่องอย่าง persona 2ก็คือว่าแล้วก็ user experience อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากจริงๆคือ user experience ที่บอกว่าอะไรคือ pain ของประกันจริงๆคืออะไรจริงๆประกันชีวิตควบสุขภาพเป็นเรื่องที่ดีตอบโจทย์มากแต่ pain ของมันคือว่ามันเยอะ ภาษาเป็นภาษาที่ฟังแล้วยอดจะไม่รู้เรื่องเลยนะฮะมันซับซ้อนมากๆอะไรพวกนี้นะฮะสิ่งที่เราทำออกมาแบบประกันเพิ่ง เรากำลังเปิดตัวใหม่ ชื่อว่าเป็นตัวแบบประกัน D-Health pain ของมัน pain ที่เราไปทำมาก็คือว่าลูกค้าเวลาซื้อสมมุติซื้อทุนอยู่ที่5ล้านเนี่ยจะมีความรู้สึกว่า cover ทั้งหมด5ล้านแต่ในความเป็นจริงเนี่ยกลายเป็นว่ามันจะมี inner limit นะภาษาประกันก็คือว่าไปติดว่าค่าหมอค่าผ่าตัดค่านู่นค่านี่จะให้อยู่เท่านี้เท่านี้ไม่ได้ให้ตามที่บอกว่า5ล้าน
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยออกแบบที่ตัดไอ้พวกนี้ทิ้งให้หมดหลักการคือทำให้เข้าใจได้ง่ายที่สุด simplify ขึ้นมานะฮะซึ่งอันนี้เอามาจาก pain ของลูกค้า และโดยเฉพาะในเหตุการณ์ทั้งก่อนและหลังและระหว่างของโควิดเนี่ยมันทำให้เราเห็นอะไรได้อีกเยอะมากๆ ที่เราเอามาใช้ในการที่ว่าเราต้องมาปรับปรุงในเรื่องพวกนี้
กว่าจะได้ insight แบบนี้มานี่เรา collect data เราพูดคุยกับคนที่ถือประกัน
ทำเยอะเลยครับทำกับคนที่มีประกันของเราเนี่ยนะครับทำแบบขอความเรียกว่าขอได้ความกรุณาจากลูกค้านะครับที่มาทำแบบไอ้ตัวกลุ่มด้วยกันเนี่ยนะฮะแล้วก็เรียกว่าทำเป็น experience จริงๆเลย เราก็เริ่มเห็นแล้วจริงๆว่าเขาไม่ชอบอะไร แล้วเวลาที่เราจะออกเนี่ยเราลองเอามา test กลุ่มที่มีประกัน และกลุ่มที่ยังไม่เคยมีประกัน และกลุ่มที่มีประกันกับคู่แข่ง คือ test อันนี้ test ให้ดูหมดเลยว่าจะเป็นยังไงเขาชอบไม่ชอบอะไรพวกนี้ขึ้นมา แล้วก็ scope จริงๆต้องบอกว่า มันไม่ใช่แค่feature ประกัน แต่มันไปจนถึงไอ้เรื่องของกระบวนการของการ service ต่างๆเนี่ยเวลาลูกค้ามองเขาไม่ได้มองจบอยู่แค่ว่าอ๋อไอ้feature มันคืออย่างนี้ กระบวนการเป็นยังไงการตอบไปจนถึงคนวิธีการเข้าถึงง่ายไม่ง่ายอะไรพวกนี้มันจะมีหลายเรื่องเหมือนกันนะครับที่เราเริ่มที่จะเห็น เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเรื่องของ insight ของลูกค้าเนี่ยแล้วก็เป็นภาพของ end to end มากขึ้น แล้วค่อยกลับมานั่งดูว่าจริงๆเนี่ยเขารู้สึก engage ไอตัว net promoting score เป็นยังไง แต่ผมเรียนคุณไม่มีจริงๆนะไอ้ net promoting score NPS เนี่ยของประกันยังไงก็เป็นอะไรที่มีความท้าทายดีผมชอบเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่มันอยู่บนเส้นของความพึงพอใจกับความรู้สึกไม่พอใจง่ายๆอ่ะเนี่ยฮะ อย่างเรื่องเคลมเรื่องอะไรพวกนี้จะเข้าใจได้
ค่ะ
ครับ
แล้วมองไว้ว่าอนาคตหลังจากนี้ค่ะในเชิงของธุรกิจประกันเนี่ยคิดว่ามันจะมี new business model อะไรใหม่ๆอาจจะไม่ใช่แค่ในตลาดไทยก็ได้นะในระดับภูมิภาค
ผมอันที่หนึ่งคือเรื่องของ Digital Face to Face เนี่ยมันไม่ใช่เป็นบทเฉพาะกาล จากนี้ไปมันกลายเป็น new normal ไปเลย แล้วก็ข้อดีออกมาเป็นกฎหมายไปแล้วนะครับ เป็นประกาศเลยอันนี้นะฮะ มันก็ทำให้เห็นว่านี่ไม่ได้เป็นเรื่องของการขายอย่างเดียว แล้วประกันชีวิตมันไม่ได้เป็นเรื่องของการขาย ไอ้ going forward เนี่ยนะฮะประกันชีวิตควรจะให้เป็นในการของการแนะนำมากกว่า คนประกันเนี่ยยังอยู่ยังไงก็ยังอยู่ ต่อให้จะให้วันนี้มีบอทมี AI เข้ามาเนี่ยซึ่งจะเข้ามาช่วยในบางเรื่อง แต่ว่าสำหรับคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวแทนหรือทีมงานนี่นะครับก็ยังต้องอยู่ในเรื่องพวกนี้นะเพียงแต่ว่า หลักการจะต้องอยู่ภายใต้พื้นฐานของการใช้ Data ให้เป็น นะฮะเราพูดกันเยอะเรื่องของทำไอ้ตัว Data Analytics เอ่ยอะไรเอ่ยใช่ไหมส่วนใหญ่จะเทไปทางด้านของ Marketing มั่งเป็นเรื่องของ Sales เป็นเรื่องของ Fraud เป็นเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับหลาย ๆ เรื่องขึ้นมาเนี่ยแต่เอาเข้าจริงเนี่ยมันไม่เคยจบที่ end to end คุณไม่มีลองนึกภาพเพราะว่าอะไรเพราะว่า ทำ Data ออกมาจบอยู่ที่ภาพที่สวยว่าเฮ้ยผมมีระบบ Data โอ้ผมทำ Analytics ผมมี Data Scientist นะแบบเจ๋งมากเลย แต่เอาเข้าจริง outcome คืออะไร ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยผมว่าถ้าใครที่จะยืนอยู่บนใน การที่ว่าในสนามของประกันชีวิตจริงๆเนี่ยผมว่าหนึ่งคือต้องมี base ของการที่ Data ที่ใช่และตอบโจทย์ เพราะว่าโลกวันนี้มันจะกลายเป็นโลกที่ว่า personalize มากขึ้นเรื่อยๆ ความต้องการเฉพาะตัว ทั้งในแง่ของผลิตภัณฑ์และการบริการนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ย ในแง่ของคนเนี่ยเมื่อถ้าคนเชื่อในเรื่องของ Data คนนี้อย่างเช่นตัวแทนนี่นะฮะต้องปรับตัวเองนะ คือหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณเชื่อจริงเนี่ยคุณต้องมีองค์ความรู้ ต้อง reskill ต้อง upskill ตัวอยู่เองว่าอยู่ถ้าไปว่าด้วยเรื่องของประกันเนี่ยคุณต้องรู้เรื่องของแบบประกันให้ครบ แล้วมากกว่าแบบประกันก็คือว่าไอ้ scope ของการบริการ scope ของการที่ว่าอาจจะ ไปในเรื่องของการทำ pre underwriting คือนึกออกใช่ไหมผมไปเจอคุณมิมีอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ผมก็จะแบบผมจะ คุณมิมีซื้ออันนี้นะครับซื้ออันนี้โดยที่ผมยังไม่ได้ฟังคุณมิมีเลยแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าจริงๆแล้ว need ของคุณมิมีจริงๆชอบอะไรเป็นแบบไหน แล้วถ้า คุณมิมียอมที่จะเปิดเผยข้อมูลที่ผมต้องใช้ในเรื่องของตรงนี้ขึ้นมา ผมอาจจะทำ pre underwriting ได้ โดยผ่านในตัวการทำวิธีการที่ว่า tech บางตัวเนี่ยเข้ามาช่วยทำให้ผมเองเนี่ย save ในเรื่องของไอ้ตัวระยะเวลาหรือ SLA ลง เพราะฉะนั้นความพึงพอใจของคุณไม่มีเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าแทนที่จะต้องไปนั่งรอประกันให้นาน หรือแทนที่ผมจะต้องมาเจอคุณไม่มีแล้ว กลับไปอีกขอกลับตรวจสุขภาพอีกอะไรพวกนี้ผมอาจจะกลายเป็นว่าเอ๊ะผมมี Data พวกนี้คุณไม่มีเคยมี record อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วการเชื่อมต่อกับเรื่องของ Ecosystem โดยที่คุณไม่มีอนุญาตให้ผมทำได้อย่างเงี้ยนะฮะ ขึ้นมาเนี่ยผมอาจจะบอกคุณไม่มีเลยว่าคุณไม่มีครับแบบเจอแล้วก็แบบถ้าคุณไม่มีเรื่องอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้จบได้เลย underwrite เรียบร้อยเลย แล้วผมส่งแบบ process เข้าไปเลย โดยที่ผมไม่ต้องมานั่งแบบ fill in ในเรื่องของไอ้กระดาษอะไรอีกแล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของใหม่นะคุณไม่มีเป็นของที่คุยกันมาก่อน เตรียมกันมา แต่ว่า adoption rate มันไม่เคยขึ้นเลย เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ motivate ให้ขึ้นไป แต่พอเจอโควิดขึ้นมาเนี่ย คือ you ไม่ทำคุณไม่ทำคุณก็ไปขายไม่ได้ ใช่ไหมแล้วมันก็เกี่ยวกับปากท้องของทุกคนในความเป็นจริงเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวช่วยมีทั้งหมด เพียงแต่ว่าถ้า mindset มาเนี่ยปรับตัวเองซะ reskill upskill แล้วเอาไปใช้และใช้แบบชนิดที่ว่าใช้อย่างมีวินัย แล้วก็ต้องยอมรับจริงๆว่าไอ้ตรงไหนเป็นช่องโหว่ บอกมาถ้าเป็นช่องโหว่ของทางด้านของ center เราจะได้ปรับแต่งได้ ซึ่งมีเยอะเลยนะ อันนี้พูดแบบตรงๆ ถ้าเป็นช่องโหว่ของตัวเอง ก็เสริมทักษะ เรียนเพิ่มเติมเต็มเข้ามา เพราะว่าหน่วยงานอย่างตัว backup อย่างเรื่องของ Academy เอ่ย Training เอ่ยก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือ แล้วเป็นการ train แบบชนิดออนไลน์หมดนะคุณมิมี วันนี้ผมยัง 100%ออนไลน์ ถึงแม้จะบางเรื่องเนี่ยยังต้องเป็น physical นะเช่นเรื่องของสอบเนี่ยแต่ว่าในการอบรมทุกอย่างผมเนี่ย100%เป็นออนไลน์ ในอนาคต ผมมีความเชื่อว่าจริงๆการสอบออนไลน์อาจจะทำได้ด้วยทั้งหมด ใช่ไหมฮะยังบ่นกับทีมงานเลยว่าโอ้โหเราทำที่ไว้เต็มเลยเรื่องของการ training เนี่ยแต่ว่า ในมุมหนึ่งจริงๆ ก็ดีเหมือนกันนะเราปรับที่ให้เป็น flexible มากขึ้นนะฮะเรื่องของ social distancing และความเป็นจริงก็คือว่า ต่อให้โลกนี้มีดิจิทัลซึ่งเราก็จะเปิดเต็มที่ใครชอบดิจิทัลก็ดิจิทัลอบรมอย่างนี้แต่ว่าคนก็ยังอยากจะเจอหน้าอยากจะเห็นหน้าเห็นตากันเนี่ยผมยังมีความเชื่ออย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ยังวิ่งแบบ2 choice ไปอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะทีนี้ในช่วงที่สถานการณ์ทุกคนก็รู้กันว่ามันหลายคนเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจแบบท้องช้างนะตัวยูในช่วงระหว่างนี้คุณสาระมองว่าแบบเมืองไทยอยากจะฝากอะไรถึงผู้ประกอบการท่านอื่นหรือว่ารวมถึงแม้แต่รัฐบาลด้วยคะ
คือผมเรียนตามตรงว่าผมก็ติดลบเยอะนะมันไม่มีนะฮะในแง่ของยอดขายเนี่ยนะฮะ แล้วแต่ผมเองก็ต้องยอมรับว่าในมุมของโอกาสเนี่ยมันมีเยอะเหมือนกัน หนึ่งก็คือว่าไอ้การติดลบอย่างเงี้ยทุกคนเห็น นะฮะคนในองค์กรเห็นทั้งหมดว่าแล้วโอกาสที่ดีก็คือว่าอะไรหนึ่งก็คือว่าเราก็จับมือกันแน่นเลยตอนนี้ นะฮะว่างั้นเราเริ่มกลับมาเป็นไอ้ synergy ของทีมแทนที่จะเป็นไอ้หลักการเหมือนองค์กรใหญ่ๆทั่วไปที่ว่าไซโลแล้วมันก็จะช้าเหลือเกินในโลกที่มันทุกอย่างมันเร็วมากๆเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้น ในการที่โอกาสมีเยอะมากโอกาสที่เราจะ ปรับแต่งหลายๆกระบวนการของเรา ผมเรียนคุณมิมีโดยที่ไม่ไปยุ่งกับเรื่องของการเอาคนออกนะครับ คือมีหลายๆองค์กรที่อาจจะ หนักกว่าของผมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นก็เป็นอะไรที่น่าเห็นใจมากๆนะครับแต่ว่าถ้าของผมเองเนี่ยยังพอยืนไหวในเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นหลักการก็คือว่าเรื่องของคนเนี่ยเราจะไม่แตะในการที่จะไปเอาเขาออกแต่ว่าเขาต้องจับมือกับเราเต็มที่คือต้องตบมือไปด้วยกัน หลักการก็คือว่าคุณต้องปรับตัวคุณต้องปรับเสริมทักษะใหม่ๆนะฮะนั่นคือสิ่งที่ตอนนี้ผมคุยกันในองค์กรอะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วก็กระบวนการเดิมๆเนี่ยผมว่าเราควรจะลืมไปได้นะบางเรื่องเนี่ยมันเป็นการที่ว่าเราเรียกว่าเราใช้โอกาสนี้ดีกว่าที่เราถือโอกาสที่มาร่วมกันแล้วเราไอ้ flow process พวกนี้หนึ่งก็คือว่าทำไมมันต้องเสียเวลามาทำขนาดนี้ก็ไม่รู้ในเมื่อเราลงทุนไปตั้งเยอะเราควรจะเอาไอ้สิ่งที่เราลงทุนเนี่ยมาเปลี่ยนสักทีหรืออะไรพวกนี้ขึ้นมาสองก็คือว่าเราควรจะตอบโจทย์ให้ดีได้กับลูกค้าเรามากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำไปนะฮะสิ่งที่เราเคยทำเราอาจจะคิดว่าดีแต่จริงๆแล้วในโลกใหม่เนี่ยผมว่าเรื่องของ speed เรื่องของอะไรมันเป็นโอกาสอีกมหาศาลเลยที่ถ้าเรามองอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมอยากจะเรียนตามตรงว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของ mindset ผมเชื่อว่าหลายๆองค์กรเนี่ยจริงๆเป็น mindset ที่ก็พยายามปรับตัวปรับอะไรหลายๆอย่างแต่ถ้า mindset เราเป็น mindset ที่จริงๆแล้วเนี่ยเราสู้ แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าถ้าเมื่อไหร่เราท้อขึ้นมาเนี่ยให้หันกลับไปดูเถอะว่าจริงๆมีคนที่เหนื่อยกับเราน่าเห็นใจกว่าเราอีกเยอะแยะ นะอันนี้ผมพูดกับคนของผมเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าวันนี้เรายังมีโอกาสเนี่ยเราควรจะจับโอกาสนี้ให้เต็มที่และร่วมกันแบบชนิดที่ว่าขับเคลื่อนองค์กรเพื่อว่าจะได้ก้าวข้ามมันให้ได้ นะฮะแล้วผมยอมรับจริงๆนะครับคือแน่นอนเนี่ยภาพตัวเลขมันไม่สวยหรอก นะฮะแต่อย่างน้อยถ้าเราพยุงไปได้นะครับแล้วเราก้าวข้ามวิกฤตมันมาจริงเนี่ยนะครับแต่มันไม่ได้ว่าจะต้องอยู่กับเราตลอดนะ มันก็จะมีวันที่แย่ที่สุดแล้วมันก็จะมีวันที่ดีมันก็จะขึ้นลงอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ขอเพียงแต่ว่าให้เรารู้ให้เรามีสติจริงๆเนี่ยนะครับแล้วเราสามารถที่จะรู้ว่าอะไรที่เราต้องทำที่สำคัญที่สุดตอนนี้นะฮะส่วนไอ้อะไรที่ไม่สำคัญจริงๆเราก็ตัดมันออกไปนะฮะเช่นในโครงการหลายๆโครงการที่ผมมีความรู้สึกว่าทำไปเป็นภาพสวยอย่างเดียวเนี่ยนะอันนี้ก็ขอหยุดไว้ก่อนเนี่ยนะครับแล้วก็มาโฟกัสอย่างนี้นะครับโดยที่ว่าร่วมกันจริงๆในเรื่องของโอกาสตอนนี้กับคนของเราการสื่อสารสำคัญนะคุณไม่มีผมเองเนี่ย ต้องยอมรับเลยว่าวันนี้เนี่ยกับเรื่องของตัวโควิดเนี่ยผมใช้ออนไลน์ไลฟ์บ้างนะฮะเทปบ้างเนี่ยกลายเป็นว่าข้อดีคือว่าผมมีโอกาสที่ผมได้คุยกับ
ค่ะ
ตัวแทนที่จริงๆแล้วเนี่ยปกติต้องฝากหัวหน้าเขาไปคุย วันนี้เราได้คุยกันได้ตอบคำถามกันได้ข้อมูลอะไรใหม่ๆได้รู้เลยว่าคนที่อยู่ในทัพหน้าเนี่ย เขา action เป็นยังไงเขากระทบกระเทือนตรงไหนเขาต้องการเขาให้ข้อแนะนำอะไรเรานะฮะ ผมคิดว่าวันนี้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราเข้าใจอยู่แล้วว่า วันนี้เนี่ยเรื่องของโควิดและก็เรื่องของเศรษฐกิจเหล่านี้เนี่ยมันจะอยู่กับเราไปนะอีกนานถ้า2ปีก็ผมก็จะดีใจนะถ้ามันยาวกว่านั้นอ่ะเราก็ยอมรับว่ามันจะอยู่กับเรานานเพราะฉะนั้นถ้าอยู่กับเราเนี่ยสิ่งที่เราต้องปรับตัวนะฮะแล้วเรามองกลับมาเป็นมองบวกมากกว่าว่าในเมื่อ มันอยู่กับเราเนี่ยมองให้เป็นโอกาสในการที่บริหารจัดการปรับแต่งองค์กรนะครับเตรียมคนสอนคนนะฮะหลายๆเรื่องเนี่ยผมมองเป็นโอกาสนะวันนี้คุณไม่มี
ค่ะ สุดท้ายค่ะ ตอนนี้ คุณสาระเนี่ยจัดการบริหารเวลาอย่างไรคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ทราบว่าเป็น sportsman เนาะเล่นเรื่องไตรกีฬาเยอะ แต่ตอนนี้ก็งานหนัก
ก็เขายังไม่มีให้แข่งผมก็เลยจริงๆเพิ่งจะไปลงเขาจะแข่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาเลื่อนไป work from home เนี่ยจริงๆทำให้ ผมทำงานได้คล่องขึ้นอีกเยอะเลยในความเป็นจริงเพราะว่าออกจากประชุมนี้เข้าประชุมนี้
ค่ะ
แล้วก็กลับมาว่าทำให้ผมเนี่ยมีเวลาหนึ่งก็คือว่าทำให้กับตัวผมเองแต่เดิมต้องมานั่งตื่นตี 5:30อะไรพวกนี้เพื่อจะมาออกกำลังกายวันนี้บอกกับคุณไม่มีตรงๆนะ ตื่น 7 โมงเช้านะฮะแล้วก็ลงมาวิ่ง ในที่บ้านเนี่ยนะในหมู่บ้านหรือลงมาว่ายน้ำหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะแล้วก็จักรยานยังทำได้เหมือนเดิมเลยทำได้มากกว่าเดิมอีก ทำได้มากกว่าเดิมแล้วพอเสร็จเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเข้าประชุมได้เลย แบบอุ๊บอิบนะคือยังไม่ต้องอาบน้ำไม่เป็นไรนี่ก็อยู่ในเครื่องอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วผมมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ในเมื่อชีวิตโลกมันเปลี่ยนไปอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าเราสามารถที่จะปรับตัวเรา balance ชีวิตของเราได้หนึ่งคือด้านของส่วนตัวสองด้านของครอบครัวสามด้านของงานเนี่ยให้มันเกิดความพอดีเนี่ย ผมว่ามันโอเคนะจริงๆจริงๆผมขออนุญาตเรียนตามตรงแล้วผมเห็นใจจริงๆนะฮะเพราะว่าโควิดเนี่ยทำให้ คนเยอะมากเลยที่ลำบากจริงเนี่ยนะครับแต่อย่างที่เรียนนะครับถ้ามองเป็นบวกเนี่ยนะครับมันทำให้เราเปลี่ยนนอกจากว่าจะต้องมาเปลี่ยน mindset วิธีการทำงานในองค์กรเนี่ยเราเปลี่ยน mindset ของตัวเราเอง ผมตั้งแต่มีเรื่องของโควิดมาเนี่ยผมนอนได้เยอะขึ้น อันนี้พูดแบบตรงๆ เพราะว่าแล้วก็ไม่ได้ทำงานน้อยลงนะผมมีความรู้สึกว่าแต่ผมได้พักมากขึ้น เพราะว่าผมกลับใช้ในเรื่องของการที่ว่าผ่านทางด้านดิจิทัลเยอะเหลือเกิน เนี่ยนะครับจริงๆต้องบอกว่า work from anywhere มากกว่า work from home เนี่ยนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยพอโควิดตอนนี้เนี่ยเริ่มความรู้สึกว่าคือผู้ติดเชื้อเนี่ยไม่มีแล้วนะตอนนี้ประมาณ 40-50 วันอะไรที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เอาในหลักการเนี่ยก็มีการที่เดินทางไปเจอคนได้ ไปเจอกับตัวแทนไปเจออะไรได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนั่งรถเนี่ยใช้ประชุมได้อยู่ตลอดเวลาเลยนะ คือผมมีความรู้สึกว่ามัน balance ได้หมด แล้วก็กลับบ้านก็คือก็กลับได้เร็ว ในความเป็นจริงหรือออกจากบ้านสายก็ได้เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยยังไงก็ประชุมได้ตลอด นี่นะครับเพราะฉะนั้นผมมีความรู้สึกว่า ถ้าเราสามารถที่จะแบ่งเวลาพวกนี้ได้เนี่ยนะฮะตอนจบคือจริงๆ เรารู้ตัวเราเองคุณไม่มีว่าเรามีความสุขหรือเปล่า ผมคิดว่าเราตัวเราเป็นคนที่ตอบเราได้ ทั้งในแง่ของสุขภาพของเรา ทั้งในแง่ของจิตใจของเราเนี่ยนะครับ หลาย ๆ เรื่องเนี่ยนะฮะและก็คนรอบข้างของเราครับ
ได้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณสาระ
Techsauce, sparking innovative thoughts.